สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้แม่สมศรีจะพามาทานอาหารนะคะ พี่น้องค่ะ มาค่ะมา มาดูกันค่ะ ว่าแม่สมศรีทานอะไรนะคะ เพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะคะ พี่น้องค่ะ พอดีมาบ้านพี่สาวค่ะ พี่สาวทำอาหารให้ทานค่ะ มาดูค่ะ จานนี้ต้มแซ่บค่ะพี่น้อง ต้มแซ่บเครื่องในค่ะ บอกเลยค่ะ สุดยอดมากค่ะ มาค่ะมา ว้าว กล่องข้าวน้อยค่ะ กล่องข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ พี่น้องค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆ ทานกับอะไรเอ่ย ผัดหมี่โคราชค่ะ ผัดหมี่โคราชนะคะ จานนี้บอกเลยว่ายอดมากค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแปดแสนไปเลยค่ะ เรามาต่อกันด้วย ส้มตำนะคะ ส้มตำค่ะ แซ่บลืมโลกไปเลยค่ะ พี่น้อง มาค่ะมา มาทานข้าวด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ กำลังจะเทส้มตำไปแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ว้าว บอกเลยนะคะว่าส้มตำครกนี้เด็ดมากค่ะ แซ่บมาก บอกได้คำเดียวว่าแซ่บมากค่ะ พี่น้องค่ะ มาดูสิคะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีค่ะพี่น้อง ไก่ย่างทั้งตัวค่ะ อร่อยมากค่ะ ส้มตำรสเด็ดนะคะ พี่น้องค่ะ ส้มตำรสเด็ดค่ะ วันนี้มีอาหารหลายอย่างเลยนะคะ พี่น้องค่ะ พอดีพี่สาวเชิญ ชวนมาทานข้าวที่บ้านพี่สาวนะคะ ว้าว กับข้าวแบบหืม สุดยอดมากค่ะ มาค่ะมา มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีค่ะ ไก่ย่างวิเชียรบุรีตัวใหญ่มากค่ะ เนื้อนุ่ม พี่สาวทำได้แบบรสชาติแบบสุดยอด แซ่บลืมโลกไปเลยค่ะ หมักเข้าเนื้ออย่างดีค่ะ พี่น้องค่ะ มาค่ะมา มาทานด้วยกันกับแม่สมศรีนะคะ ไม่พูดมากนะคะ ทานเผื่อเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเหมือนเดิมค่ะ พ่อใหญ่ไม่รอช้านะคะ พ่อใหญ่นั่งรอแล้วค่ะ ดูสิคะ กับข้าวอยู่ตรงหน้า พ่อใหญ่คิดนะคะ ทานอะไรก่อนดีนะ ทานอะไรก่อนดีนะ พ่อใหญ่ซดต้มแซ่บไปก่อนค่ะ ซดต้มแซ่บก่อนเลยนะคะ พี่น้องค่ะ อืม บอกได้คำเดียว แซ่บ อร่อยมากค่ะ มาดูกันนะคะ ตบท้ายด้วยของหวานค่ะ ขนมตาลค่ะพี่น้อง โอ๊ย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  เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะคะ พี่น้องค่ะ แซ่บแน่นท้องไปหมดแล้วค่ะ ขอบคุณพี่สาว ขอบคุณพี่สาวคนสวยมากๆนะคะ คลิปนี้ต้องยกความดีงามให้พี่สาวค่ะ ขอบคุณค่ะ